สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกลัวทุเรียนตกใส่หัวมากดูสิครับ มันน่ากลัว
เราอยู่ที่สวนทุเรียนใช่ไหม
ใช่ มันมีแม่น้ำด้วย
มันมีทุเรียนด้วย
อื
ทุเรียนเล็กอะ
ม
มาม่าดูทุเรียนเล็กสิ
อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นนู้นกันต้นนู้นใหญ่
ทุเรียนมันน่ารักตรง
พร้อมรับประทาน กำลัง กำลังกำลังหน้า กำลังอร่อยเลยนะเนี่ย เป็นไงบ้างคะ
น่ากลัว
วันนี้ชอบไหม
เดี๋ยวจึงจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะทุกคน
อ่า
คือ มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง มีลูกคนหนึ่งถามแม่ มีแม่หนึ่งมีแม่หนึ่งคนที่มีลูกสามคน ลูกคนหนึ่งถามว่า
โอเค
ทำไม หนูต้องชื่อว่าแอปเปิลด้วยอ่ะ
อ่า
และ แม่เขาก็ตอบว่า ก็วันหนึ่งอ่ะ หนูอ่ะ โดนแอปเปิลตกใส่หัวหนูก็เลยชื่อแอปเปิล
อืม
และลูกอีกคนหนึ่งบอกว่าทำไมหนูต้องชื่อส้มด้วยล่ะ ก็ส้มอ่ะ ตกใส่หัวหนู หนูก็เลยต้องชื่อส้มแหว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 แล้วแม่ฉันก็แล้วแม่ก็บอกว่าว่าไงจ๊ะทุเรียน ทุเรียนตกใส่หัว
ตึงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>